สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นป.3 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับเสียงของดนตรีนะครับ อันดับแรกครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับครูชื่อณัฐชัยวัจรินทร์นะครับ หรือเรียกว่าครูอ๋องก็ได้นะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเสียงของดนตรีนะครับ เสียงดนตรีในที่นี้คือเกี่ยวกับเสียงของดนตรีไทยนะครับ ระดับเสียงของดนตรีนะครับ 1จะเป็นสัญลักษณ์แทนระดับเสียงดนตรีไทยนะครับ ได้แก่ โด เร มี ฟา ซอน ลา และก็ทีนะครับ จำง่ายๆครับ ดนตรีไทยนะครับ โน้ตของดนตรีไทยนะครับ มีเพียงแค่7เสียงเท่านั้นนะครับ เสียงแรกคือโด 2คือเร 3คือมี 4ฟา 5ซอน 6ลา 7ทีนะครับ โน้ตของดนตรีไทยจะมีแค่7เสียงเท่านั้นนะครับ โดยไล่ระดับเสียง ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะครับ นักเรียนลองทำตามได้นะครับ ส่วนในหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือการเขียนโดแบบเต็มนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ทีนะครับ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะครับ แทนระดับเสียงของดนตรีไทยเนี่ยแบบย่อกันมั่งนะครับ นั่นก็คือโดก็คือย่อมาจากตัวดอเด็กนะครับ ส่วนเร ย่อมาจากรอเรือนะครับ มีย่อมาจากมอม้า ฟาย่อมาจากฟอฟันนะครับ ซอน ย่อมาจากซอโซ่นะครับลาย่อมาจากลอลิง และตัวสุดท้ายทีย่อมาจากทอทหาร นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับ นั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ย เขียน สัญลักษณ์นะครับ แทนเสียงตัวโน้ตดนตรีไทยในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ดัง7เสียงที่ครูบอกไปดังขั้นต้นนะครับ วันนี้นะครับครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ในรายวิชาดนตรีนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้คาบหน้าเราจะมาเจอกับอะไรคอยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ